ย่ากับหลานเดินชมสวน บ่ได้เข้าดอกบ้านวันนี้
I'm not sure. I'm thinking over there may be nicer ones. These are getting old.
ไฮเดรนเยียปีนี้งามมากเลย โอ้ย so beautiful งามหลาย งาม หลาย
Yeah, these really.
งามหลายปีนี้
Look at this over here. I gotta move these, Bon.
อู้ I don't อู้ Lily
I gotta move all of those. Those used to be,
Lily yeah
Yeah.
yeah, there used to be plenty of room for that
uh,
Yeah.
until that bush got double sized this year.
Yeah.
after done flower move him.
Yeah.
When this
I'm gonna have you come over and help me do some moving.
Yeah.
this flower, when they have the the flower, it must be very beautiful.
They are.
I love, yeah, yeah.
Those, yeah, those are nice.
Oh yeah.
What color do you have?
Um, usually pink. Like a pink color.
Very nice. This one, look at
This one.
Mm.
this. Oh,
That's very, very
Yeah. That's not a red red either.
my favorite one. That's my favorite one.
Yeah, yeah, it's getting to be my favorite one too.
Yeah.
Funny.
It's, uh,
Bunny.
oh yeah, there's bunnies everywhere around here.
Ev-
I want I want to pick it up, but I go.
I don't know. They
มันเผาละ
Looking you road here แกมา
Yeah.
โอ้ยเหลือใจเหลือใจ ดอกดาวเรืองแม่ย่าก็ใหญ่กว่าของแม่บ้านอีก โอ้ยเหลือใจเหลือใจ ปีนี้แม่ย่าชนะเอ้ย ปีนี้แม่ย่าชนะแม่ย่าทำสวน
It's a wedding.
นั่นน่ะตัดดอกไม้ให้หลาน
It's a wedding.
นั่นน่ะตัดดอกไม้ให้หลาน
Okay, this one. You want anything else, April?
Oh, that's good.
Let's squish a bunch of them together. And have it in the house so it'll look nice for us.
I dropped mine.
You can generally put it down and it'll be all right.
Can I bring it inside now?
Yes, lovely, go ahead.
Okay, thank you.
ปีนี้แม่บ้านทำสวนชนะแม่ย่าไม่แม่ย่าชนะค่ะแม่ย่าดอกไม้ออกสวยงามกว่าเพราะว่าแม่ย่าบานก่อนไฮเดรนเยียของแม่ย่าบานก่อนของแม่บ้านกำลังตูมค่ะโอ้ยธรรมชาติดีมากเลยค่ะช่วงซัมเมอร์เนี่ยบรรยากาศและธรรมชาติเสียงนกเสียงการ้อง สบายหูดี แวะมาบ้านแม่ย่านะคะ วันนี้เดี๋ยวก็จะพาน้องณลินออกไปช้อปปิ้ง Target ซื้อของเล็กๆน้อยๆค่ะณลินอยากไปซื้อของที่ Target ค่ะ เลยแวะพามาหาแม่ย่าก่อนแป๊บหนึ่งดอกไม้สวนแม่ย่าปีนี้สวยมากค่ะ แมกโนเลียกับบานอีกแล้ว ไฮเดรนเยียเนี่ยโอ้ยสีสวยของแม่ย่าของแม่ปางยังทันได้บานเต็มที่ค่ะ ถ้าเพิ่นบานทุกช่อเดี๋ยวแม่บ้านจะเก็บภาพบรรยากาศให้เพื่อนๆดูอีกครั้งเนาะค่ะเนาะสวยอ่ะ สวย งามเนาะค่ะเนาะสีสวยด้วยอืมคนชอบดอกไม้เท่านั้นถึง Target แล้วนะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ บ้านถึง Target แล้วค่ะ เดี๋ยวพาณลินเดินช็อปก่อนค่ะ สองพ่อลูกไปก่อนละจำจำละสองพ่อลูกนะนั่นน่ะบรรยากาศใน Target นะคะ Target อ่าใน mall ค่ะ เปิดใหม่ค่ะ สาขานี้เปิดใหม่ค่ะณลินณลินเดินกับพ่อ แม่บางจะเดินไปดูน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มค่ะแผนกเสื้อผ้า ของไม่ค่อยเยอะค่ะ สาขานี่ของไม่ค่อยเยอะเหมือนสาขาเก่า แม่บ้านบ่ค่อยถูกใจเลย Target สาขานี่ อืม นารินได้ของละ นารินได้ของที่ต้องการละ นารินได้ของที่ต้องการแล้ว พานารินมาซื้อหนังสือ แล้วก็เสื้อยืดค่ะ ได้ของแล้วก็กลับบ้านกันค่ะ เพื่อนๆที่รักค่ะ ไปเจอกันที่บ้านนะคะ อืม เสียงหวอรถพยาบาล เจอกันที่บ้านจ้า น้องมากุกกี้ดีใจ เห็นพี่สาวน้องณลินกับแม่บ้านพ่อบ้านมาถึงบ้านดีใจ นั่นน่ะ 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 แม่บ้านก็จะเข้าครัวทำอาหารเย็นให้พ่อบ้านกินนะคะ เพื่อนๆค่ะ พ่อบ้านอยากกินตำถั่วลาบไก่ค่ะ ลาบอกไก่ เปิดตู้เย็น หาของสิคะ หาถั่วหาหยังตำเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะขอ ตำถั่ว ลาบไก่ให้พ่อบ้านกินอาหารเย็นนี้เนาะค่ะเพื่อนๆค่ะ มามา จัดแจงก่อนค่ะ
ตำถั่วตำถั่วลาบไก่เห็นสีสันจืดๆนี่เผ็ดแซ่บน่าดูนะคะ ลาบไก่ลาบอกไก่ตำถั่วนี่ค่ะ อาหารให้ฝรั่งค่ะ พ่อบ้านชอบกินตำถั่ว ลาบอกไก่ประมาณนี้นะแม่บ้านอุ่นข้าวสวยค่ะ เห็นหน้าตาจืดๆแบบนี้แซ่บน่าดูนะคะ ลาบไก่ลาบอกไก่ตำถั่วค่ะ ข้าวสวยร้อนๆ อืม ง่ายๆค่ะ อาหาร พ่อบ้านค่ะ พ่อบ้านชอบกินประมาณเนี้ยค่ะ